ละครสั้นเรื่องไปซื้อไก่ทอด KFC เฮ้ยวันนี้หิวจังเลย ช่วงนี้อยากกินอะไรที่มันเป็นของทอดอ่ะ รู้สึกอยากกินไก่ KFC ขึ้นมาเลย ไปหาข้อมูลดีกว่า ว่าไก่ทอด KFC เนี่ยสาขาไหนใกล้บ้านเราที่สุด ดูสิ เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยสาขานี้เหรอเนี่ยเฮ้ยอยู่ใกล้บ้านเราเลยอะอยู่ที่อู่ซ่อมรถดีจัง ไปดีกว่า เราขับรถไปเลย ไม่ต้องขี่จักรยานไปหรอกขี้เกียจขี่ เดี๋ยวเมื่อยเพราะมันอยู่ตรงอู่ซ่อมรถมันก็ไกลนะ เลยขับรถไปเลย เอ้ยถึงแล้ว อิ ตรงนั้น มันมีช่อง สำหรับไม่เข้าด้วยอ่ะ เอาไก่กว่า สวัสดีค่ะ จะเอาอะไรดีคะ อ๋อ ขอเอาเป็น ไก่ทอดหนึ่งไก่ทอด เซตหนึ่งค่ะแล้วก็เอาเฟรนช์ฟราย อีก หนึ่งกล่องค่ะ โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะโอเคค่ะ คุณลูกค้าเชิญทางด้านนู้นได้เลยนะคะ มีที่จอดรถอยู่ ค่ะโอเคค่ะ ไปดีกว่า นี่ไง เจอแล้ว จอดรถกัน จอดรถให้มันตรงหน่อยสิโอ๊ยแต่ คนจอดรถไม่ค่อยเก่ง จอดตรงนี้แหละ ไม่มีนั่งรอ โอ้ยเมื่อกี้ พอสั่งอาหารเห็นมีโต๊ะอยู่ข้างในร้าน ให้เป็นนั่งรอนี่ กว่า ว้าวมีโซฟานั่งด้วยอ่ะ รอตรงโต๊ะดีกว่า อุ้ยใจ เห็นรถด้วย รอนั่งรอดีกว่า นี่ค่ะคุณลูกค้า โอ้น่ากินมากเลยค่ะ ฉันขอลองสักชิ้นหนึ่งนะคะ โอเคค่ะชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เฟรนช์ฟรายก็รอสักครู่นะคะโอเคค่ะ งั้นเฟรนช์ฟรายขอใส่ถุงกลับบ้านนะคะโอเคค่ะรอสักครู่นึงนะคะโอเค นี่ค่ะคุณลูกค้าขอบคุณค่ะ ทั้งหมดกี่บาทคะอ๋อ ไปเชิญไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ อยู่ทางด้านนู้นค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ค่ะ คิดเงินค่ะ ทั้งหมดของฉันเท่าไหร่คะ ทั้งหมดของคุณเหรอครับ ก็ประมาณ 149 บาทครับ นี่ค่ะ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญมาใหม่ได้เลยนะครับ ค่ะ เฮ้ย ได้แล้ว น่ากินมากเลย เป็น เอารถเราก่อน น่ากินมากเลยไก่ทอดอ่ะ ไปแล้ว ไปบ้านดีกว่า